มีผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหนึ่งท่านนะครับ ก็ชูนโยบายนะครับ เสนอไอเดียว่าจะนำกรุงเทพมหานครนั้นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปี สองพันสามสิบหก หลายคนที่เป็นแฟนกีฬานะครับ ก็อาจจะมองว่าการได้เป็นเจ้าภาพกีฬารายการใหญ่ มันก็เป็นเรื่องดีนะ มันจะได้โชว์ศักยภาพของประเทศ รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศให้คึกคัก พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ทันสมัยดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ในทางกลับกันครับ หลายประเทศที่เคยจัดเคยเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาระดับโลกมาแล้ว กลับต้องโอดโคยเพราะการแข่งขันปิดฉากลงไป พร้อมกับทิ้งหนี้ก้อนโตเอาไว้พวกเขาจะเจ๊งมากกว่าเจ๋ง ก็คือมันจะมีหนี้สินมหาศาลและสิ่งก่อสร้างที่ถูกปล่อยไว้ให้เป็นเพียงอนุสาวรีย์ มันเกิดจากอะไรครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอธิบายให้ได้รับรู้รับฟังกันให้เห็นภาพครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรายการทุกท่านครับ มาพบกับผมโทนคุงครับ กับ Talk to Tone นะครับ วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องอาเซียนคิดให้ดี ทำไมเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกหรือกีฬาโอลิมปิกแล้วเจ๊งครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ ที่ทำให้บรรดาเจ้าภาพต้องประสบปัญหาในการขาดทุนและสร้างหนี้สินมหาศาลในภายหลังก็คืองบที่มันบานปลายครับอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือประเทศบราซิล บราซิลนั้นได้ข่าวดี สอง ครั้งติดต่อกันครับ ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ แล้วก็ต่อด้วยการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก โอ้โห สองปีเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกและโอลิมปิกติดต่อกันไม่เคยมีประเทศไหนในโลกฮะที่หาญกล้าแล้วก็ได้รับสิทธิ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจของบราซิลนั้นเติบโตอย่างมากในปี สองพันสิบ จี ดี พี ของพวกเขานั้นพุ่งขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจในอนาคต ยิ่งการได้เป็นเจ้าภาพ สอง มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของโลกทำให้ฝันของบราซิลดูเหมือนว่ามันจะไปไกลกว่านั้นด้วย สำหรับในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ บราซิลวางงบประมาณเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่โอลิมปิกเกม สองพันสิบหก วางไว้นะครับ เดิมเนี่ยวางไว้ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เมื่อเกมจบลงการแข่งขันจัดการแข่งขันจบลงพบว่าโอลิมปิกเนี่ยใช้ไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ คือมันมากกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ถึง ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นที่บราซิลเป็นครั้งแรก ในโอลิมปิกเกมฤดูร้อนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา ชองดราโปนายกเทศมนตรีของเมืองมอนทรีออลกำหนดงบประมาณในการจัดการแข่งขันเอาไว้ที่ หนึ่งร้ อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และมั่นใจว่าจะบริหารจัดการงบประมาณได้ใน budget เท่านี้ได้อย่างแน่นอน การทุ่มงบประมาณในการก่อสร้างสนามบิ๊กโอและสนามต่างๆอย่างอลังการ ทำให้เมื่อเปิดฉากโอลิมปิกเกมส์ไปแล้ว จึงพบว่างบที่ใช้นั้นสูงกว่าที่กำหนดไว้ถึง สิบสาม เท่า พุ่งไปนู่นเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้มอนทรีออลกลายเป็นหนี้สินมหาศาล หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ใช้เวลา สามสิบ ปี กว่าจะเคลียร์หนี้ก้อนนี้ที่สร้างเอาไว้ได้ จุดประสงค์ของประเทศต่างๆนะฮะที่จะเป็นเจ้าภาพมหกรรมการแข่งขันกีฬาระดับโลกก็เพื่อเรื่องของเศรษฐกิจครับ กระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามานะครับท่องเที่ยวแล้วก็ใช้จ่าย ซึ่งการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันรายการใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก็จะพบว่าในช่วงก่อนและระหว่างการแข่งขันก็จะมีเงินหมุนเวียนในระบบมหาศาล การท่องเที่ยวในประเทศเจ้าภาพได้รับอานิสงส์อย่างชัดเจน ร้านค้าท้องถิ่น happy กับรายได้ที่หลั่งไหลเข้ามา แต่เมื่อการแข่งขันปิดฉากลง สถานการณ์มันกลับตาลปัตรครับ ที่บราซิล เศรษฐกิจในประเทศบราซิลหลังจากจบฟุตบอลโลกและโอลิมปิกมันไม่ได้เติบโตไปอย่างที่คิด ร้ายแรงที่สุดก็คงหนีไม่พ้นงบประมาณที่มันหายไปจากการคอร์รัปชันของนักการเมือง เมื่อมันมีเอางบประมาณลงมาเนี่ยนะฮะเพื่อจะเข้ามาในการบริหารจัดการในการจัดการแข่งขันกีฬาชนิดนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกโอลิมปิก มันก็มีนะนักการเมืองที่ไปทุจริตฉ้อฉลไปคอร์รัปชัน มันก็ทำให้นะฮะเงินตรงนี้เนี่ยมันก็หายไปโดยไม่น่าหาย วิกเตอร์มาเทสันครับนักเศรษฐศาสตร์การกีฬาบอกว่าฟุตบอลโลกมีเงินหมุนเวียนมหาศาลในช่วงแข่งขันก็จริง แต่ผู้ได้ประโยชน์ไม่ใช่หน่วยงานธุรกิจของเมืองเจ้าภาพหรือว่าพวกหน่วยงานธุรกิจท้องถิ่น เพราะว่าฟีฟ่านั้นเขามีสปอนเซอร์ของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลล์ โคคาโคล่า บัตไวเซอร์ ดังนั้นไอ้พวกแบรนด์ท้องถิ่นเนี่ยนะที่จะไปทำตลาดแข่ง มันก็ไม่สามารถที่จะไปทำตลาดสู้ได้ ขณะที่โรงแรมรถเช่านะฮะที่จะได้อานิสงส์แบบเต็มๆจากการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่เงินมันก็ไปอยู่ในกระเป๋าของนักธุรกิจระดับบนของประเทศนั้นๆ อีกตัวอย่างหนึ่งครับโอลิมปิกฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองนากาโน่ประเทศญี่ปุ่น นากาโน่ก็หมายมั่นปั้นมือว่าการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาวในครั้งนั้นเนี่ยจะช่วยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของการดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเล่นสกีในเมืองนากาโน่เนี่ยนะครับให้มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นดึงดูดเม็ดเงินจากคนต่างชาติเข้ามา มีการสร้างรถไฟชินคันเซ็นเชื่อมกรุงโตเกียวกับเมืองนากาโน่เพื่อลดเวลาในการเดินทางไปจากโตเกียวไปนากาโน่นั้นเนี่ยโอ้โหมันจะย่นระยะทางไปได้ครึ่งหนึ่งจากวิธีอื่นเลยครับปรากฏว่าผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจครับอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปสกีรีสอร์ทนะฮะที่เมืองนากาโน่ก็ยังพอไปไหวนะก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นมาใช้บริการ แต่สนามกีฬาอื่นๆอีกห้าสนามไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์แล้วมันมีค่าบำรุงรักษามหาศาลที่ต้องจ่ายไปแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาครับนี่แหละฮะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันได้ไม่คุ้มเสียเซป บลัตเตอร์อดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าก็เคยบอกว่าฟุตบอลโลกเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจของแอฟริกาใต้เฟื่องฟูได้อย่างแน่นอนแต่พอฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ปิดฉากลงเจ้าภาพต้องแบกรับหนี้สินไว้ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐจากการเอาไปใช้ก่อสร้างสนามแข่งขันโรงแรมถนนสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อรองรับฟุตบอลโลกเนื่องจากรายได้ค่าตั๋วไม่เพียงพอที่จะอุดรูรั่วตรงนี้ได้นอกจากนั้นนะฮะปัญหาหนึ่งเนี่ยที่มันจะเจอตามมาหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันก็คือค่าบำรุงรักษาสนามที่มันแพงมากบราซิลเนี่ยสร้างสนามขึ้นมาใหม่จำนวนมากเพื่อรองรับทั้งฟุตบอลโลกและโอลิมปิกแต่สนามกีฬาที่บราซิลจำนวนมากเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าสนามฟุตบอลความจุ ห้าหมื่น ที่นั่งที่เมืองมาเนาส์ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่นมากมายนักเพราะเมืองมาเนาส์ไม่มีสโมสรฟุตบอลที่อยู่ในลีกสูงสุดของบราซิลสนามกอล์ฟโอลิมปิกที่ใช้งบ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐในการสร้างนั้นเนี่ยรวมทั้งสนามกีฬาในย่านดิโอโดโรก็ถูกปิดเพราะไม่มีบริษัทที่เข้าไปบริหารจัดการไปดูแลต่อบิลค่าไฟในสนามมาราคาน่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐไม่มีใครเป็นผู้รับผิดชอบทำให้การไฟฟ้าบราซิลต้องตัดไฟบริเวณรอบสนามและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นการกดดันจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันริโอเกมต้องรับหนี้ สี่สิบ ล้านดอลลาร์หลังจากการแข่งขันจบลงเมื่อมีตัวอย่างเมืองเจ้าภาพที่ขาดทุนและเป็นหนี้มหาศาลทำให้ในช่วงหลังชาติที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มจะลดน้อยลงนะฮะเมื่อเมืองต่างๆที่เคยแสดงความสนใจต่างถอยกันทั่วหน้าครับเนื่องจากประชาชนลงมติคัดค้านสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขณะนี้ครับโอลิมปิก สองพันยี่สิบหก นั้นเหลือเพียง สอง ชาติที่เสนอตัวก็คือสต็อกโฮล์มของสวีเดนและมิลานคอร์ตินาดัมเปโซของอิตาลีเท่านั้นเป็นคู่เบียดกันในการเป็นเจ้าภาพคราวนี้เรามาที่เรื่องบทเรียนที่ไทยควรจะต้องเรียนรู้ถ้าเราอยากจะจัดการแข่งขันหรือเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาใหญ่ๆแบบนี้นะครับเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ไทยสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซีย ห้า ชาติในกลุ่มอาเซียนประกาศเสนอตัวจะขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ อย่างเป็นทางการไม่เพียงเท่านั้นนะครับหนึ่งใน แคนดิเดตที่ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งจะเลือกตั้งกันในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยท่านหนึ่งมีไอเดียบอกว่าน่าจะนำกรุงเทพมหานครนั้นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสามสิบหก คำถามคือไทยนั้นพร้อมเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของชาติต่างๆเหล่านั้นแค่ไหนเรามาไล่ จากเรื่องของฟุตบอลโลกก่อนที่บอกว่าไทยนะจะร่วมกับอีกสี่ชาติในอาเซียนเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนั้นเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยสนามแข่งขันในรอบสุดท้ายต้องมีความจุตามเกณฑ์ของฟีฟ่าแต่ทุกวันเนี่ยไทยมีสนามที่มีความจุเกิน ห้าหมื่น ที่นั่งแค่สนามเดียวก็คือราชมังคลากีฬาสถานดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องไปร่วมกับอีกสี่ชาติที่เหลือในการจัดดีไม่ดีเนี่ยเราจะต้องสร้างสนามใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งมันต้องใช้งบประมาณมหาศาลนี่ยังไม่รวมกับระบบสาธารณูปโภคคมนาคมและการก่อสร้างอื่นๆตลอดจนความร่วมมือจากรัฐบาลและเอกชนมันดูเป็นตัวเลขที่ประเมินค่าไม่ได้ง่ายๆนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยรายได้ที่หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิกก็ดีนั้นเนี่ยนะครับ World Economic Forum ระบุว่ามันไม่คุ้มค่าเลยครับเมื่อเทียบกับเงินที่ต้องจ่ายไปสูญเสียไปจากการลงทุนมันสามารถนำเงินเนี้ยไปพัฒนาส่วนอื่นๆของประเทศได้อย่างยั่งยืนได้มากมายต้นทุนค่าเสียโอกาสมันมากเกินไปการท่องเที่ยวที่คาดหมายว่าจะอู้ฟู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวชั่วคราวไม่ใช่การเพิ่มนักท่องเที่ยวแน่นอนว่านักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งไม่ได้ชอบความแออัดและไม่ได้อยากจะมาประเทศหรือเมืองนั้นๆในช่วงเทศกาลไม่ชอบที่ผู้คนเฮโลมาเที่ยวดูฟุตบอลหรือมหกรรมกีฬากันณตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเกินไปถ้าจะวิเคราะห์ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่อันนี้แค่แบบคิดคร่าวๆก่อนนะฮะว่ามันจะคุ้มกันไหมเราต้องทำอะไรบ้างนะฮะและรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่มันจะคุ้มกันไหมการร่วมมือกับภาครัฐเอกชนจะต้องทำแบบไหนอย่างไรเอาแค่ข้อมูลข้างต้นที่เราเห็นตัวอย่างจากชาติต่างๆที่เคยเป็นเจ้าภาพแล้วปรากฏว่ามันล้มเหลวเนี่ยอย่างไรก็ตามครับมันก็ไม่ใช่ว่าทุกชาตินะที่จัดแล้วจะเจ๊งจัดแล้วมันได้ผลดีต่อประเทศก็ก็เยอะอย่างกรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยพอจัดโอลิมปิกที่ปักกิ่งแล้วโอ้โหมันจีนเปิดประเทศไกลๆคนมองจีนไปอีกแบบหนึ่งเลยเห็นศักยภาพของจีนนะครับเปิดจีนเข้าสู่ยุคใหม่กลายเป็นชาติมหาอำนาจที่ประกาศศักดาด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ยุทธวิธีของพวกเขาเลยทุกวันนี้สนามรังนกเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เวลามีทัวร์ไปเมืองจีนก็ไปไปดูกันไปเที่ยวกันนะแต่ไม่ว่าชาติใดๆก็ตามนะฮะจะมาเป็นเจ้าภาพเนี่ยสองหน่วยงานเลยนะที่ไม่กระทบกระเทือนแล้วก็ได้ผลประโยชน์แทบทุกครั้งเลยก็คือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี และสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเจ้าของสองทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกสององค์กรนี้ก็เหมือนเสือนอนกินไม่ว่าประเทศไหนจะจัดพวกเขาไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงด้วยครับสุดท้ายนะฮะมีแต่กำไรเข้ามาแต่ประเทศต่างๆที่จะยื่นตัวจัดการแข่งขันจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพต่างหากที่ต้องคิดให้ดีๆครับว่าทำแล้วมันคุ้มไหมทำไปเพื่ออะไรจะได้อะไรคืนกลับมามันคุ้มค่ากับที่ลงทุนไปหรือเปล่าเอาเงินส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยขบคิดกันต่อไปนะครับวันนี้เวลาของ Talk to Tone หมดลงแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Main Stand ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของเรา อี พี นี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast